สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมิมและก็บอมอีกเช่นเคยนะคะ
ใช่จ้า
วันนี้มิมกับบอมจะมาแนะนำกรอบแว่นตาที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชาย ที่ไม่ว่าจะเป็นสายสปอร์ตภูมิฐาน
อืม
หรือว่าใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อแว่นรุ่นนี้ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด
อืม ใช่แล้วนะฮะอย่างวันนี้นะฮะบอมกับมิมก็จะมาแนะนำกรอบแว่นรุ่น Air Fit นั่นเองนะฮะซึ่งกรอบแว่นตัวนี้นะครับผมก็จะมีคอนเซปต์ที่ว่าสวมใส่สบายราวกับไม่ได้ใส่แว่น
เออ
เพราะว่าแว่นรุ่นนี้นะครับผลิตมาจากวัสดุที่มีน้ำหนักเบายืดหยุ่นและก็ทนทานสูงนะฮะก็เลยจะทำให้สามารถใส่สบายตาตลอดทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกปวดตาเนาะ
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง ใช่
อืม
แล้วก็ดีไซน์ของเขาถูกออกแบบมาให้มีความตอบโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ออกกำลังกาย หรือว่าจะเป็นใส่ไปทำงาน
อืม
ก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกัน
ใช่ ถูกต้อง
เดี๋ยวมิมถามบอมก่อนดีกว่าในฐานะที่บอมเป็นผู้ชาย
อืม
บอมคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายสายไหน ยังไม่ต้องตอบ ให้มิมดูจากตาเนื้อ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ภูมิฐาน
อืม
ดูมั่นใจ มั่นคง พึ่งพาได้
อย่างบอมคิดว่าบอมน่าจะเป็น feel แบบ สายชิคสายชิล สบายๆบางทีก็ตัวแม่แฟชั่น
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีกรอบแว่นที่เป็นสไตล์ของบอมหรือเปล่า ไปดูกันเลย
Yeah
มาดูที่กรอบแว่นรุ่นแรกกันเลยกับกรอบแว่นสไตล์สปอร์ต
อืม Yeah
คุณผู้ชายคนไหนที่ออกกำลังกายปั่นจักรยานตัวกรอบแว่นตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย
ถูกต้อง
ตัวกรอบแว่นตัวนี้ออกแบบมาให้มีความ oversize เนื้อวัสดุเป็นเรซินน้ำหนักเบา
อา
ตัวทรงแว่นจะเป็นทรงวอรินตันนะจ๊ะ
ใช่ อืม
ตัวแป้นจมูกถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน
อา
เป็นซิลิโคนใส่แล้วก็คือกระชับไม่หลุดไม่ไหล
ถูกต้อง
ตัวขาแว่นปรับแต่งทรงได้
อืม
สามารถแจ้งพนักงานได้เลยว่าถ้ามันรวมไปครับไปปรับแต่งทรงได้นะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเวลาที่ออกกำลังกายแล้วแว่นจะหลุดจะไหล
อืม
มาดูที่อีกตัวหนึ่งดีกว่า ตัวกรอบแว่นตัวนี้ก็เป็นสไตล์สปอร์ตเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้
อา
oversize เท่าเมื่อตะกี้ แต่ว่าเขามีความแฟชั่น
ใช
ตรงที่เขาเป็น
่
half rim นั่นเอง
ถูกต้องใส่แล้วดูเก๋อืม
ใช่ จะมีความแบบโชว์เลนนิดนึงตัวกรอบแว่นตัวนี้จะเป็นทรง
อืม
rectangle นะจ๊ะตัวแป้นจมูกก็ถูกดีไซน์มาเหมือนกันเลยในเรื่องของความแบบกระชับ
อา
เวลาใส่ปั๊บไม่ต้องกลัวเลยว่าแว่นจะหลุดหรือว่าจะไหลไปไหน
ใช่ อืม
ตัวนี้มีว่าถ้าเกิดใส่ปั่นจักรยานน่าจะเท่
ถูกต้องถ้าทำเป็นเลนส์สีกันแดดด้วยเนาะเลิศเลย
ใช่ใช่ใช่หรือไม่ก็เป็นแบบว่าออกแบบเป็นสีไปเลย
อืม อา
อันนี้ก็ถือว่าเก๋เหมือนกัน
ใช่
ตัวกรอบแว่นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลุคนะจ๊ะที่ให้ทุกคนเลือกกัน
ใช่ มาดูกันที่แว่นรุ่นต่อไปเลยครับผมสำหรับหนุ่มๆสายชิคสายชิลหรือว่าหนุ่มวัยทำงานนะฮะก็แนะนำเลยกับกรอบแว่นรุ่นนี้ครับผม AF1029 ตัวนี้จะเป็นกรอบแว่นโลหะนะครับผมทรงเหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบ half rim ด้วยนะฮะ feel แบบโชว์เลนนะครับผมเก๋ๆเลยนะฮะอ่ะตัวนี้แน่นอนครับผมในเรื่องของความเบาใส่สบายเพราะว่าขาแว่นทำมาแบบ slim บางมากนะฮะนี่เลยยืดหยุ่นแบบนี้ได้เลยเพราะว่าขาแว่นเป็นไทเทเนียม
ใช
อ่ะส่วน
่
part หน้าครับผมก็จะเป็นสแตนเลสเนาะได้ในเรื่องของความแข็งแรง
ถูกต้อง ใช่แล้ว
นะครับผมสีตัวนี้ก็เป็น feel แบบ simple look สามารถใส่ได้ในทุกวันนะฮะอ่ะ
ทุกวัน
นี่เลย
สบายไหมล่ะ
นี่นะฮะจะใส่ในวันสบายๆหรือว่าใส่ไปทำงานก็เอาอยู่เลยเพราะว่ามันเป็นแบบ simple look
ใช่ใช่ใช่
เนาะ มากันที่ตัวที่ 2 เลยครับผมกับกรอบแว่นตัวนี้ AF 1030นะฮะจะเป็นกรอบแว่นทรงเวลลิงตันสีเขียวกากี
ใช
ตั่วนี้ก็จะได้อีกลุคนึงเลยนะฮะในเรื่องของน้ำหนักเบาก็ถือว่าเบาเหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะฮะ
ถูกต้อง โอ้โห ดูแบบหน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้น
ใช่สำหรับวันสบายๆแบบไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็สามารถใส่ตัวนี้นั่งทำงานอยู่บ้านก็ได้นะฮะจะแบบ
ใช่ใช่
ไม่ทำให้รู้สึกเมื่อยล้าตา
ถูกต้อง
เวลาใส่นานๆเนาะ
ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
ใช่แล้วนะฮะตัวนี้ก็จริงๆมีหลายสีด้วยเหมือนกันนะฮะอยากดูสีอื่นเพิ่มเติมก็สามารถไปดูที่หน้าร้าน OWNDAYS ได้ทุกสาขาเลยหรือว่าจะดูในออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ ถูกต้อง
อืม
เป็นยังไงบ้างคะกับกรอบแว่นคอลเลคชัน Air Fit หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้บ้างนะคะสำหรับใครที่กำลังจะตัดแว่นใหม่หรือว่ากำลังจะเปลี่ยนแว่น
อืม อืม อืม
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับทุกคนบ้างนะคะ
อา ใช่แล้วนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากันด้วยนะครับผมหรือว่าใครอยากให้เราแนะนำกรอบแว่นคอลเลกชันไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย